ขั้นตอนเดียวก็จบแล้ว ไม่ได้ครับ เขาให้ผมเขียน workflow ผมเขียนให้มันอลังการ แตกมันซะ ยิบย่อยเลยวิเคราะห์ SWOT วิเคราะห์นู่นนี่นั่นเขียนแยกไปหมดเลย นะครับ ขั้นตอนเยอะมากนะครับ พอขั้นตอนเยอะเกิดอะไรขึ้น ผู้รับผิดชอบ หรือผู้เกี่ยวข้องก็เติมเยอะตาม พอเยอะตามเกิดอะไรขึ้น waiting กว่าจะรอกันไป <laughs> รอกันมาใช่ไหม ไหมผลพวงของไอ้เจ้าบูด้า8ความสูญเสียเนี่ยบางทีมันไม่ใช่เกิดของมันคนเดียวนะ มันจะพันไป เรื่อยเลย นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องทำอะไรวิเคราะห์ความสูญเสียเนี่ยให้เห็นนะ พอให้เห็นปุ๊บ อันนี้คือการวิเคราะห์นี่แบบต้องห้ามเข้าข้างตัวเองเนาะ ย้ำนะ วิเคราะห์ความสูญเสียห้ามเข้าข้างตัวเอง ต้องมีโจทย์จากอะไร ลูกค้า ลูกค้าบอก ผมมาขอ ใช้บริการเนี่ย อะไรนะ ถ้าของ NT ก็เปิดเลขหมายใหม่เงี้ย โอ้โห กว่าจะมาถึงเคาน์เตอร์ กว่าจะต้องกรอกแบบฟอร์มเพื่อขอ ใช่ไหม ขอเลขหมายใหม่ กว่าจะไปตรวจสอบคู่สาย กว่าจะกลับมาบอก กว่าจะโอ้เต็มไปหมดอย่างเงี้ย นะครับ แต่ถ้าเราคิดเองแล้วว่า โอ๊ย มันไม่เห็นมีอะไรนี่มันดีอยู่แล้ว นะ มัน ขั้นตอนมันเหมือนครอบคลุมแล้วก็มันป้องกันความเสียหาย มันละเอียด แต่จริงๆลูกค้าบอกไม่ happy หรือว่าบอกไม่เอา ผมไม่ชอบ เนี่ยเนี้ย เพราะฉะนั้นทุกการทำเรื่องของ lean หรือไอ การวิเคราะห์แบบความสูญเสียต้องดูที่ลูกค้านะ ทำยังไงก็ได้ให้ลูกค้าเกิดความ สะดวกพึงพอใจ นะครับ ถัดมา ผมจะมาพูดถึงเรื่องของ Tree Diagram นะครับ อันนี้สมมุติว่า เราวิเคราะห์ความสูญเสียเสร็จแล้ว อันนี้ไม่ต้องห่วง ผมไม่ได้สมมุติเฉยๆ เดี๋ยวเรามีทำแลบทำเวิร์กช็อปกัน นะครับ แต่นี้ผมสมมุติว่าเราวิเคราะห์ ความสูญเสียออกมาแล้ว นะครับ แล้วเราเลือกมาหนึ่งตัว สมมติเราเลือกมาหนึ่งตัว เรื่อง waiting ปุ๊บ <laughs> รู้สึกว่าจากที่เคยทำมาเนาะ ไอ้เรื่อง waiting นี่เป็น ความสูญเสียระดับ priority แรกสุดที่เอามาแก้กัน เกิดกันเรื่องนี้เยอะมาก นะครับ พอเราหยิบมาปุ๊บ เราจะทำเรื่องนี้ ถัดมาเราต้องทำเรื่องของ tree diagram แผนภูมิต้นไม้ ใครเคยใช้ไหม เป็นแผนภูมิที่ใช้วิเคราะห์ root cause จาก รากเหง้าของมัน ปัญหารากเหง้าคืออะไร มีแนวทางแก้ไง แตกไปเรื่อยๆ เคยไหม root cause ใครเคยใช้โปรแกรม mind map มั้ง อุ้ย อุ้ย Mind Map Mind Map เป็นเหมือนกับโปรแกรมที่ทำเรื่องของ System Thinking ให้เรา นะครับก็ใช้หลักการของไอตัวไอ Tree diagram นี่แหละ นะครับแตกไปเรื่อยๆเรื่อยๆ นะครับเดี๋ยวมีตัวอย่าง นะครับ ในส่วนของตัว Tree diagram นะครับเป็นแผนผังที่ใช้ในการค้นหาสาเหตุรากเหง้า นะครับแล้วก็ หรือพอได้รากเหง้าปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถที่จะกำหนดแนวทางในการแก้ไขปัญหาได้ นะครับจากปัญหาแต่ละตัว นะครับ ใน Tree diagram เนี่ยมันจะมีอยู่2ลักษณะ เราเรียกกันว่า Why Why analysis เหมือนเจ้าหนูจำไม่อ่ะเคยดูอีคิวซังไหม ทำไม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 พอพูดไปก็ทำไมอีกพูดอีกก็ทำไมอีกทำไมไปเรื่อยนั่นแหละคือ Why Why diagram นะครับ ก็คือวิเคราะห์ รากเหง้าของปัญหาก็คือ ตรงเขาเรียกว่า กิ่งล่างสุด ที่เป็นกิ่งเนี่ย คือรากเหง้าของปัญหาปัญหาอะไร นายเซ็นช้าสมมติ แต่กิ่งตุ๊บนายเซ็นช้าทำไมถึงนายเซ็นช้า กิ่งที่หนึ่งเพราะนายมาช้า <laughs> กิ่งที่สองเพราะ นายไม่มา เนี้ยแตก พอเสร็จปุ๊บ ถามต่อทำไมต่อทำไมนายมาช้า เมื่อคืนนายนอนดึก เมื่อคืนนายก็ไม่กลับบ้านวิเคราะห์อย่างเงี้ยวิเคราะห์ไปเรื่อยๆอันนี้คือ Why Why analysis เห็นภาพเนาะ เนี่ยมันจะเขียนเป็นแผนผังไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือ Why Why analysis วิเคราะห์ปัญหา หาสาเหตุของปัญหาส่วนใหญ่ความเสี่ยงจะใช้วิธีนี้วิเคราะห์ นะครับ ถัดมา how how analysis ไม่ใช่ how how นะ how how analysis วิเคราะห์แบบ อันนี้เปลี่ยนจากถามจำหนูจำไมก็เป็น ทำยังไงทำยังไงทำยังไงอันนี้เจ้าปัญหาเหลือเกินถามอยู่นั่นน่ะทำยังไงทำยังไง นะครับอันนี้ ใช้ในการวิเคราะห์เป้าหมายและก็ อะไร แนวทางในการดำเนินการ นะครับ เพราะฉะนั้นเป้าหมายสมมติเนี่ยตัวอย่างมี ผมบอกว่า ผมอยากจะทำอะไร เปิดร้านอาหารแล้วทำให้ลูกค้ามีความพึงพอใจ ในร้านผม เข้ามาใช้ร้านผมเยอะๆ เห็นไหมเป้าหมายคืออะไรให้ลูกค้าเกิดความพึงพอใจ ใช่ไหม เราก็ใช้ Why Why หรือ How How ดี How นะแล้วเราอยากได้ ว่าเราต้องทำอะไร นะครับ งั้นแตกเลย กิ่งที่หนึ่งทำให้ลูกค้ามีความพึงพอใจเกิดจากอะไร อาหาร อันนี้หนึ่งอันที่สอง บริการ ใช่ไหมของพวกเด็กเสิร์ฟของแคชเชียร์ของอะไรก็แล้วแต่ นะครับ อันที่สาม สภาพแวดล้อมในร้าน ใช่ไหมเวลาเราเข้าร้านกาแฟ นะกาแฟอร่อย โอ้ยบรรยากาศเยี่ยมมีภูเขามีน้ำตกมีสาวเยอะ นะ อันนี้อะไร คนชงกาแฟคุยดีคนเก็บเงินฮ่าว friendly ไม่นาบึ้งมาเชีย ไม่ไหวเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น3เรื่องที่เราต้องทำใช่ไหม หลังจากนั้นอ่ะดูต่อแตกต่อ อาหารดีทำไง มีส่วนผสมที่ดีนะ มีสูตรอาหาร ที่ทำให้อาหารอร่อยบางคนก็มีสูตรของตัวเองใช่ไหม บางร้านนี่เราไปกินเพราะว่า มันก็กะเพราเหมือนกันนี่หว่าแต่รสชาติร้านนี้สุดยอด ใช่ไหม บางคนเดี๋ยวนี้กะเพราเป็นไง นึกว่าผัดผักรวม ใช่ไหม ใส่ อันนี้สูตรเขานะสูตรเขา ใส่ผักเต็มไปหมดเลยทั้งข้าวโพดทั้งอะไรโอ้โห เนาะไม่ใช่มีแค่ข้าวกะเพรากับหมูแหละบางทีกะเพรามีอยู่2ต้นมี2กิ่ง2ใบแค่นั้น นะแต่บางคนชอบนะบางคนชอบมันแล้วแต่รสนิยมคน นะครับ ในส่วนบริการ เป็นไงต้องทำไงบ้าง อันที่หนึ่ง เวลาลูกค้าเข้ามาปุ๊บต้องเหมือนเซเว่นเลยสวัสดีค่ะรับอะไรไหมคะรับซาลาเปาเพิ่มไหมคะแหม <laughs> ให้ความสนใจทันทีเลย นะครับ หรืออันที่สองบริการเป็นมืออาชีพนะมีความคล่องแคล่วนะรู้เรื่องอาหารรู้เรื่องอะไรพวกนี้เราถามไอ้นี่คืออะไร ไม่ทราบค่ะ เคยเจอเหมือนกันผมเคยเจอไปกินข้าวถามผมก็จำไม่ได้ไปกินอะไรถามว่ามีของอย่างนี้ไหม เขาบอกไม่มี ผมว่าไม่มีหรอ แต่เหมือนในเมนูมันเขียนเนาะ ไม่มีก็ไม่เป็นไรก็ถามอีกคนหนึ่งเขาบอกมี เงี้ยบริการไม่มืออาชีพแล้วเพราะมันไม่เข้าใจเลยว่าไอ้สิ่งที่ตัวเองมีอะไรบ้างเนาะ นะครับ ถัดมาสภาพแวดล้อม ทำยังไง how บรรยากาศ มีความสุขเข้าไปนั่งแล้วชิลมากมีเพลงฟังมีเสียงน้ำตกมีนู่นนี่นั่นอะไรที่เราอยากชอบอ่ะ อันนี้คือบรรยากาศดีนะ ทำไงบ้างมีการแนะนำโต๊ะอาหารที่ดีมาถึงปุ๊บเชิญนั่งโต๊ะนี้โต๊ะนี้เช็ดความสะอาดเรียบร้อยอะไรพวกนี้ ดีมากเลยนะครับ มีการตกแต่งร้านที่เราชอบตามสไตล์เราดูหน้าเขาไปนั่ง นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือการวิเคราะห์จากเป้าหมายเห็นไหมแล้วเราก็ใช้ ไอ้ตัว how how tree มาวิเคราะห์เพราะฉะนั้นเราก็จะรู้แล้วว่าเราต้องการเรื่องนี้เป้าหมายเนี้ย เราต้องทำอะไรบ้าง เห็นไหมมันจะเห็นภาพแล้วจากถ้าเราไม่ใช้วิเคราะห์ ทำให้ลูกค้าพึงพอใจ ก็นั่งนั่งนิ่งๆสัก10 นาที <laughs> นั่งสมาธิ <laughs> ไม่รู้คิดไม่ออกนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้มันจะช่วยทำเรื่องของ System Thinking เราให้มันเป็นระบบมากขึ้นนะครับวิเคราะห์ได้มากขึ้นนะครับ จริงๆอันนี้จะให้ทำ lab ก่อน แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวทำทีเดียวเลย นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตอนทำ lab เนี่ยไอ้ทำเวิร์กช็อปเนี่ยเราติด lab เพราะว่ามาจากสายช่างที่ทำแผน <laughs> มันเลยติดคำว่า lab นะครับติดทำเวิร์กช็อปเนี่ย เดี๋ยวจะให้เราเอากระบวนการของเรา นะ ไม่ใช่ของเราผู้ผิดของสำนักเรา นะครับที่เกี่ยวข้องกับไอ้ตัวองค์ความรู้ ที่เราส่งมา19เรื่อง นะครับเอากระบวนการที่เกี่ยวข้องกับองค์ความรู้นั่นนะเอามา โจทย์ยากไหม ชักเริ่มยากแล้ว <laughs> ชักเริ่มยากแล้วเอามาเสร็จปุ๊บให้เอากระบวนการหรือขั้นตอนเราเนี่ยลองดูซิว่า ไอ้8ความสูญเสียเนี่ย เกิดอะไรบ้าง ไม่จำเป็นต้องโอ้ยกระบวนการเราโหผมขั้นสุดยอดมากเลยมีความสูญเสียครบทั้ง8 <laughs> อันนี้อาจจะต้องรื้อใหม่นะ <laughs> นะครับ <coughs> ไม่จำเป็นนะไม่จำเป็นต้องครบ8นะครับเอาที่เราเห็นนะว่ามันเกิดอะไรขึ้น หรือเอาที่เราคิดว่าโอ้โหมัน ไอเนี่ยแหละที่เวลาหน่วยงานอื่นๆชอบคอมเมนต์เรามากเลยเรื่องนี้ อะไรพวกนี้เอามานะครับพอมาได้เสร็จปุ๊บทำไงต่อ ทำ how how tree นะครับ เดี๋ยวจะมีตัวอย่าง นะครับพอได้ how how tree เสร็จปุ๊บ หลังจากเห็นไหมมันแตกไปเรื่อยๆมันก็จะได้อะไรขึ้นมา สิ่งที่เราต้องทำใช่ไหมจะอยู่ ตัวสุดท้ายใช่ไหมชุดสุดท้ายเนี่ยคือสิ่งที่ต้องทำใช่ไหม เอาตรงเนี้ยเลือกมาหนึ่งเรื่อง เลือกแค่หนึ่งอันนะ มาทำ OPL One Point Lesson One Point Lesson คือการเก็บบทเรียนละ นะครับ One Point Lesson คืออะไร นะครับก็คือการเขียนสรุปความรู้หรือประสบการณ์จากการปรับปรุงที่ได้ทำไปแล้วนะครับเพื่อใช้เป็นบทเรียนในการถ่ายทอดให้แก่สมาชิกนะครับ โดยให้สามารถเรียนรู้ได้ตลอดเวลา หลักการ One Point Lesson ใช้ประเด็นเดียว ดึงเรื่องใดเรื่องหนึ่งมาเรื่องเดียวเท่านั้นนะต้องย้ำเลยนะเรื่องเดียว คือโฟกัสไปเรื่องนั้นเรื่องเดียวเลย สมมติอย่างเช่น เรื่องของ อะไรนะสูตร เขียนว่า OPL เรื่องสูตรอย่างเดียว แม่สูตรอย่างเดียวแต่อาหารมันเยอะนี่ใช่ไหม โหอาหารเมนูผมมี20ชนิด ทำ OPL 1 อัน ต่อสูตรอาหาร1ชนิด เพราะฉะนั้นจะทำ OPL เรื่องสูตรอาหารต้องมี20 OPL เนี่ยคือ OPL เป็นลักษณะการเขียนแบบโฟกัส เฉพาะเรื่องใดเรื่องหนึ่งเท่านั้น นะครับแล้วเวลาเขียนเนี่ยให้คนสามารถเข้ามาอ่านได้ประมาณ 5-10 นาทีและรู้เรื่อง แหมเหมือน YouTube เลย ใช่ไหมเหมือน YouTube เลย สรุป องค์ความรู้ให้อยู่ใน15 นาที แล้วเอาขึ้น YouTube ฟรีนะอันนี้พูดถึงฟรีนะ <laughs> เสียตังค์นี่เป็นชั่วโมงนะมันไม่เป็นไร นะครับเพราะว่าเขาบอกว่า เขาเคยมี research นะเวลาคนอ่านหนังสือหรือคนดูเนี่ยเขาจะโฟกัสอยู่ประมาณเนี้ย10 ถึง 15 นาที ถ้าคนกว่านี้ ถ้าไม่สนใจจริงๆนะ เลิกดูไปแล้วเปลี่ยนหาวหลับ เพราะฉะนั้นต้องลองจับช่วงเวลานี้ได้ สังเกตไหมโฆษณาใน YouTube แต่ก่อน5 วิ ใช่ไหม5 วิฟืด แล้วสังเกตไหมประเภท10 วิ พอ5 วิปุ๊บ skip เบื่อเกียจดูยกเว้นโฆษณาที่แบบโอ้โหอันเนี้ยตรงประเด็นจริงๆไงเรื่องลดความอ้วนหรือเรื่องอะไรเงี้ยโอ้โหกำลังอยากดู งั้น skip 5 วิจบ เพราะฉะนั้น ต้องคำนึงเรื่องพวกนี้ด้วยเวลาทำเรื่องขององค์ความรู้ เนาะโดยเฉพาะพวกสื่อ อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆไปทำคลิปองค์ความรู้อะไรเงี้ยพยายามให้อยู่ในช่วง 5-10 นาที นะสั้นๆนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือหลักการเขียน OPL นะอันนี้เป็นตัวอย่างนะต่างๆประเทศนะครับ ทริคอีกอันหนึ่งของ OPL นะครับโดยส่วนใหญ่เขาจะเน้น รูปภาพ และก็มีบรรยายบ้าง ใครคิดไม่ออกคิดถึงอินโฟกราฟิกรู้จักไหม รู้จักอินโฟกราฟิกไหม รู้ อินโฟกราฟิกคือการนำเสนอแบบไหน แผ่นเดียว A4 แผ่นเดียว บอกถ้าพอพูดถึงแผ่นเดียวโอ้โหผมใช้ A2 <laughs> ไม่ใช่นะ A4 แผ่นเดียว ทำอินโฟกราฟิกส่วนจะไปทำเป็นโปสเตอร์นั่นคือขยายมันเฉยๆแต่ต้องให้อยู่เนื้อหาทั้งหมดต้องอยู่บน 1 A4 แล้วจะเป็นการใช้รูปภาพ มาช่วย นะครับ เพราะฉะนั้น OPL คล้ายๆกัน นะครับแต่ว่าโอ้ยผมวาดรูปไม่เป็น วาดเป็นไหมวาดเก่งไหม ไม่เก่งนะครับก็ไม่เป็นไรเราอนุโลมเขียนได้ครับเขียนมันแต่เขียนให้มันกระชับอะนะครับ อันนี้คือตัวอย่าง ในเอกสารไม่มีครับอันนี้จากที่เราทำ เวิร์กช็อปของ STNT นะครับในการวิเคราะห์ความสูญเสีย นะครับอันนี้เป็นกระบวนการโอ้ พัสดุมีสำนักที่เกี่ยวข้องกับงานพัสดุไหม ในเนี้ย ฮะ กองคลัง อันนี้คือมาจากสายงานพัสดุของเราเห็นตัวอย่างนะ เขาวิเคราะห์ แปลความสูญเสียมาเขาบอกเขาวิเคราะห์ได้2อัน อันที่หนึ่งคือเรื่องอะไร defect เขาบอกว่าเวลาทำเรื่องพัสดุมันจะมีเรื่องของพวกหนังสือสัญญาอะไรพวกนี้กับคู่ ซื้อขายเนาะ เขาบอกว่าความผิดพลาดก็คืออะไรหนังสือค้ำประกันสัญญามีข้อผิดพลาด เกิดขึ้นบ่อยนะครับเลยต้องมีการอะไรต้องส่งให้คู่สัญญาแก้ไขทำให้การลงนามล่าช้าแม้มันพันแล้วพอ defect เกิด การ waiting ต้องรอคอย ใช่ไหมครับไหมเกิด waiting อะไรรอการแก้ไขหนังสือ เห็นไหมมันเริ่มพันพันพัน นะครับ อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นเนาะ เขาก็วิเคราะห์ด้วย how how tree เป้าหมายคืออะไร ลดหนังสือสัญญา นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องสามารถทำให้สามารถส่งมอบพัสดุได้เร็วขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นจะทำให้ทำเรื่องของการลดไอ้เนี่ยหนังสือค้ำประกันสัญญาเนี่ยเพื่อให้การส่งมอบพัสดุได้เร็วขึ้นดีขึ้นเนี่ยทำยังไงอันที่หนึ่ง ก็คือลดข้อผิดพลาดของตัวหนังสือค้ำประกันสัญญา ทำให้มันผิดพลาดน้อยลงจะได้ไม่ต้องเสียเวลาทวนกันไปทวนกันมาอยู่เนี่ยนะครับ อันที่สองต้องทำก็คือ ทำให้สามารถเซ็นสัญญาได้ภายในระยะเวลาที่กำหนด นะครับ จาก how how ทั้งสองอันในเลเวลหนึ่งทั้งสองอันเนี้ยก็คือ ทั้งสองนี้ทำต้องทำไงต่อนะครับเพราะฉะนั้นก็คือเจ้าหน้าที่พัสดุก็คือทำการร่างตัวหนังสือค้ำประกันสัญญาเรียบร้อยก่อน ทำเลยไม่ได้ส่งแบบฟอร์มเปล่าๆคุณไปกรอกมา แล้วก็กรอกมาแล้ว อ้าวไม่ใช่อันนี้ผมไม่ได้ถามอย่างนี้อันนี้กรอกผิดอันนี้ ร่างให้ก่อนเลยข้อมูลเบื้องต้น แล้วก็ส่งไปให้คู่สัญญาทำการทบทวน เขาจะแก้น้อยลง นะครับแล้วก็ส่งกลับ ใช่ไหมอันนี้คือการแก้ปัญหา นะครับ เพราะฉะนั้นพอได้อันนี้เสร็จปุ๊บ เรารู้แล้วว่าต้องทำเรื่องนี้ นะครับ เขาก็จัดการทำเรื่องของ OPL นะครับในการเรื่องของการลดระยะเวลานะครับเรื่องของตัวการทำหนังสือค้ำประกันสัญญา นะครับเขาก็จะเขียนไปเลย มี อันนี้นะเป็นความรู้ประเภทไหนความรู้พื้นฐานหรือกรณีที่เกิดจากปัญหา หรือกรณีศึกษาที่เอาไว้มาจากการปรับปรุงแล้ว นะครับอันนี้เขียนออกมานะครับบรรยายมาสั้นๆนะครับไม่ต้องยาว นะครับอันนี้ก็ได้ OPL มาหนึ่งเรื่อง นะเราก็ได้เคลมมาหนึ่งตัวละ จากกระบวนการนี้ เก็บปึ๊บเข้าระบบ เวลามีคน พนักงานใหม่มาหรือใครมาต้องการทำงาน ตรงนี้ก็เอาไป ศึกษาได้ นะ ถ้าเขาบอกอุ้ย อ่านแล้ว มันแล้วไปทำงานแล้วปรากฏว่าไอ้ขั้นตอนนี้ มันมีปัญหาเกิดขึ้นแบบนี้นะ เขาก็ปรับปรุงใช่ไหมมันก็เลยกลับมากระบวนการปรับปรุง อีกรอบ นะครับมันก็เป็น continuous process improvement นะครับ อันนั้นคืองานพัสดุนะอันนี้งาน ก็คล้ายๆกันแหละงานพัสดุแต่เกี่ยวข้องกับด้านช่างนะครับอันนี้คือ คนที่ได้รางวัลที่1ที่พัฒนาระบบ Inventory นะครับ ก็เริ่มจากอะไร ระบบ Inventory ที่เขาทำเนี่ย วัตถุประสงค์คือเพื่อตอบ process improvement เนาะแต่เผอิญว่ามันได้นวัตกรรมด้วย เห็นไหมมันต่อยอดไปถึงนวัตกรรมได้ นะครับ อันนี้คือความสูญเสียจาก คนที่ได้รางวัลที่1เขาอยู่เป็นสำนักงานสายงานขายและลูกค้านะครับทางอยู่เขาดูแลทางพื้นที่ ภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสาน นะครับ เขาทำการเขามีปัญหาคือ อย่างที่เราอะ สินค้าคงคลังคืออุปกรณ์ต่างๆพวกเราเตอร์พวกอะไรพวกนี้เวลาที่เบิกจ่ายมีอยู่ในคลังพัสดุนี่ปุ๊บเนี่ยสมมติมีลูกค้าเข้ามาเราก็จะเอาอุปกรณ์ออกไปถูกไหมเอาเราเตอร์ไปติดให้ลูกค้าเอาเราเตอร์ไปติดติดติดปุ๊บเนี่ยประเด็นที่หนึ่งคือ เราไม่รู้ว่าไปติดที่ไหนบ้าง เพราะสมัยหนึ่งก่อนหน้านี้คือเขาทำแบบ manual ไง ทำแบบ manual แล้วอุปกรณ์มันเยอะมากเขาโหคุมกี่จังหวัดอะภาคเหนือภาคอีสาน อุปกรณ์มันเยอะมากแล้วก็ พอไปติดติดติดปุ๊บเนี่ยแล้วมันมี ลูกค้ายกเลิกบางส่วน ใช่ไหมเราก็ต้องไปรื้อถอนเอาอุปกรณ์พวกเราเตอร์พวกนี้กลับมาพอกลับมาเสร็จปุ๊บ ไออุปกรณ์พวกนั้นไปอยู่ไหนไม่รู้ พอไปอยู่ไหนไม่รู้เสร็จปุ๊บสมมติเอาถอนกลับมาจากลูกค้าที่ยกเลิก10ชิ้น มันไปอยู่คลังวัสดุแหละแต่มันอยู่ตรงไหนไม่รู้หาไม่เจอ พอมีลูกค้า เข้ามาใหม่อีก20คน ต้องซื้อใหม่หมดเลย ทั้งที่10อันนั้นนะใช้ได้แต่ไม่รู้อยู่ไหน ก็ต้องเกิดอะไรต้นทุนใช่ไหม ต้องซื้อใหม่20ชิ้น นะไอ้ของเก่าก็ พูนไปเรื่อยๆพูนไปเรื่อยๆคราวนี้เกิดปัญหาแล้วสินค้าคงคลังใช่ไหมเกิดอะไรสินค้า over อยู่ในคลังวัสดุเต็มไปหมดใช่ไหมเกิดปัญหาเยอะ นะครับเขาก็ ทำไงดีเรื่องนี้ ก็เลยเนี่ยมาวิเคราะห์ความสูญเสีย เขาบอกวิเคราะห์มาเกิดอะไรขึ้น โห กี่ตัว4ตัวเลย defect อุปกรณ์ที่ลูกค้าเวลาขอมาปุ๊บเนี่ย ขอเลขหมายใหม่เนี่ยปุ๊บใช่ไหมครับ มันจะมีการระบุว่าใช้อุปกรณ์ตัวไหนปรากฏว่าส่งผิด ลูกค้าต้องการเราเตอร์แบบนี้ ไปเอาอีกตัวมาให้ไปเอาจากลูกค้าอีกคนหนึ่ง เงี้ยคือมันมีความ error เกิดขึ้นไงมีความผิดพลาดเกิดขึ้นมันก็เกิด defect นะครับเพราะฉะนั้นแก้ปัญหาโอ้เสียเวลากว่าจะไปเปลี่ยนอุปกรณ์ใหม่ไปหาอุ้ยวุ่นวายนะครับเผลอๆโดนลูกค้าด่าอีก นะ อันที่สองที่เกิดขึ้นคือ waiting กระบวนการร้องขออุปกรณ์เวลาที่ช่างจะไปติดตั้งเนี่ยจะต้องเบิกอุปกรณ์นะครับ แล้วเกิดอะไรขึ้นโหกว่าจะอนุมัติกว่าจะไม่มีของกว่าจะทำเรื่องจัดซื้อจัดจ้างอู้หู ลูกค้าขอวันนี้ต้องการพรุ่งนี้อีก2อาทิตย์ ถึงจะได้เนี่ย นะครับ อันที่3เรื่องอันต่อมาเรื่อง inventory เห็นภาพไหม ไม่รู้ว่าเหลือในคลังเท่าไหร่ เพราะว่ามันเป็นแมนนวลไงบางครั้งก็ลืม บางครั้งก็กรอกบางครั้งก็ไม่ได้กรอกเอกสารหลุด นะครับเราไม่รู้ว่าสินค้าคงคลังเหลือเท่าไหร่ นะครับอันนี้ก็เป็นปัญหาอีกนะครับ Exit process พิมพ์งานกันซ้ำซ้อนเลยพื้นที่หนึ่งพิมพ์แล้วไอ้นี่ก็พิมพ์ซ้ำพนักงานพิมพ์ซ้ำซ้อน มันต้องทำแมนนวลไงบางทีเฮ้ยมันไม่รู้ว่าทำไปหรือเปล่าทำมาอีก ซ้ำกันไปซ้ำกันมานะครับ เรื่องของการพิมพ์เอกสารอีกต้องพิมพ์กันเป็นตั้งๆเลย นะครับกว่าจะให้ลูกค้าเซ็นกว่าจะอะไรต่ออะไรกว่าจะทำเอกสารเบิกกว่าจะโอ้โหวุ่นวายไปหมดอันนี้ ปัญหาคลาสสิกเนาะ กองคลังเจอปัญหาพวกนี้ไหมครับ บ่อย <laughs> ในปัญหาคลาสสิกของพัสดุ นะครับเพราะฉะนั้น เขาก็เขา how how T เขาเลือกอะไร เขาเลือกของการ waiting ลดระยะเวลา นะครับ ในกระบวนการร้องขอกระบวนการจัดซื้อจัดจ้าง นะครับเพราะถ้าลดปุ๊บมันก็จะพันนะพัสดุคงคลังก็จะรู้อะไรต่ออะไรนะครับเพราะฉะนั้นพอเขายิงเป้าหมายเรื่องนี้ปุ๊บ how แรกทำไง อันที่หนึ่งก็ต้องมีขั้นตอนการส่งเอกสารที่รวดเร็ว นะ ยังไม่ต้องดูสองอันหลังนะ เอาสีชมพูก่อน ต้องมีขั้นตอนการส่งเอกสารที่รวดเร็วอันที่หนึ่งอันที่สอง ทำระบบ Inventory ใช่ไหมทำระบบพัสดุ อันที่สาม พัฒนาคนให้ใช้ตัว Inventory ให้เป็น นะครับงั้นมาดูบล็อกแรกสีชมพูแรก ขั้นตอนการส่งเอกสารทำยังไงให้เร็ว ศึกษากระบวนการ เดิมจากการปฏิบัติงาน แล้วก็ทำไงต่อ หาเทคนิคใหม่ๆเพื่อจะปรับปรุงหาได้ไงจากอินเทอร์เน็ตไง ไปดูเคสคนอื่นไปดู lesson learn จากคนอื่นนู่นนี่นั่นเอามาดูว่าเขามีการปรับปรุงยังไงนะครับหรือไปดูงานเลย ไอ้หน่วยงานนี้นะ กระทรวงนี้นะ โหยมันทำเรื่อง กองการคลังดีมากเลย ขอดูงานหน่อยดิ ทำเรื่องนี้ยังไง เห็นไหมเกิดเป็น KM อีกแล้ว พอไปดูงานเสร็จปุ๊บไม่ใช่ดูของเราคนเดียวแล้วก็อยู่ในหัวเราคนเดียวเป็น tacit ของเราคนเดียว เขียนเอกสารหน่อย นะครับเขียนเอกสารหน่อย ว่าไปดูแล้วเกิดมีประเด็นยังไงบ้างปัญหาของเราเป็นอย่างนี้เขาทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะมาเป็น lesson learn เก็บเอาไว้ นะครับ อันที่สองที่เราจะทำ inventory ใช่ไหมระบบคงคลัง how ยังไง รวบรวมความต้องการของระบบก็คือรวบรวมความต้องการของผู้ใช้แหละว่า ผู้ใช้มีความต้องการอะไรต้องการข้อมูลประเภทไหนบ้างในการที่จะเรื่องของสินค้าคงคลังอ่ะเอกสารมันเยอะเนาะ format เยอะ พวกนั้นคือข้อมูลทั้งหมดเลยที่ต้องใช้ ในการทำระบบเราต้อง list ให้หมดนะ ไม่ใช่พอทำระบบเสร็จปุ๊บอ้าว ไม่ได้ทำตรงนี้ไว้ <laughs> ข้อมูลนี้ไม่ได้ทำไว้เสร็จ นะครับ หลังจากนั้นก็คือหาโปรแกรมเมอร์มาพัฒนา นะครับจะไปจ้างหรือให้ทีมไอทีเขียนให้ นะครับหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ อันนี้คือ how ของบล็อกที่2นะครับบล็อกถัดมาพัฒนาคนให้ใช้ inventory เป็น ทำยังไง ยื่นเรื่องเสนอผู้บริหารในการบรรยาย นะครับก็คือเปิดหัวด้วยผู้บริหาร จบท้ายด้วยพนักงาน นะครับ ให้คือทำไมต้องให้ผู้บริหารมาพูดก่อน มันเป็นทริค ทำไมอยู่ดีเอ้ยคนทำระบบมันตั้งอธิบายเลยใช้งานไงเนี่ย ทำไมต้องเอาผู้บริหารมาโอ้โห บางที่นี่ครึ่งอะไรครึ่งเบรก หรือบางที่ก็ล่อครึ่งวันเลย เพราะว่าถ้าผู้บริหารมาพูดปุ๊บมันจะสร้าง ง่ายๆเหมือน คุณต้องใช้นะ <laughs> เหมือนมี message เนี้ยคุณต้องใช้นะ message นี้มันจะมาไกลๆอยู่ นะเพราะผู้บริหารลงมาแล้วนะ นะครับอันนี้เป็นเหมือนกับ trick นิดหนึ่ง ผู้บริหารเปิดหัว นะครับ ดังนั้นก็จะทำแผนการบรรยายก็คือพวก outline พวกจะบรรยายอะไรเนื้อหายังไงอะไรพวกนี้ นะครับ จากตรงนี้เสร็จปุ๊บ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยมาทำเป็น OPL เรื่องของตัวการพัฒนาระบบ Inventory นะครับเพื่อลดระยะเวลา นะครับ ก็มีตั้งแต่เรื่องของตัวอย่างเอกสารจัดเก็บหน้าตาเป็นยังไง ตัวข้อมูลมีอะไรบ้างอะไรพวกนี้เหมือนกับเป็น OPL เอาไว้ นะครับ แต่ OPL อย่างเรื่องนี้มันอาจจะไม่ใช่แค่แผ่นนี้แผ่นเดียวเนาะเพราะแผ่นนี้จะพูดถึงเรื่องของตัวข้อมูล อาจจะมีเรื่องของอีกแผ่นหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของโฟขั้นตอนของตัวระบบอะไรพวกนี้มันก็จะมี OPL หลายแผ่น นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คือ OPL ที่เราได้จาก หรือ KM นะครับที่เราได้จากการปรับปรุงคุณภาพ เห็นไหม แต่ก่อนเวลาพูดถึง เราจะไปจัดเก็บความรู้จากการปรับปรุงคุณภาพ ทุกคนก็จะนั่ง แล้วคิวขมวดอีก2 ที ไม่รู้จะเก็บอะไรงง เพราะปรับปรุงก็ปรับปรุงไงแล้วมันอะไรมันได้องค์ความรู้อะไรขึ้นมา ใช่ไหม จะเกิดปัญหาเนี้ยงง กันมากเลยคือนัก KM อาจจะรู้ ช่วงก่อนนี้งง แต่ตอนนี้รู้แล้วเนาะว่าต้องเก็บอะไร นะครับเห็นภาพไหมนะ เก็บอะไรจากการปรับปรุงนะครับ OPL อ่ะเป็นเครื่องมือตัวหนึ่งที่มาช่วย